แล้วก็ Divine Token จะบอกว่า Divine Token ครบ 500 ทรายจะอัพได้อีกเลเวลหนึ่ง ต้องมี Event Mass นะ แต่ว่าเกาะไม่ขึ้น สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้มาที่ Dragon City กันนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่อยเปื่อยวันนี้จะพาเปิดกล่องรับรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นด้วยกันนะคะ ไปลุ้นกันว่าวันนี้ทรายจะได้ของอะไรมาบ้างนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ อันนี้เข้าเกมมาจะเห็นได้ว่าทำไมทรายได้ฟรี Food Box เนาะ อันเนี้ยพอเล่นให้ Divine Point ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วทรายไม่เคยกดรับรางวัลเลยเนี่ย มันก็จะมีตัวกดรับรางวัลมาในวันที่Divine Pass นะคะ ในรอบนั้นๆ ซีซั่นนั้นๆจบทรายก็จะเป็นแบบเนี้ยอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเหมือนแบบเราเล่นจนจบอะเนาะ แล้วเราก็แบบบางทีเราก็ลืม ก็เลยงงๆ ตอนแรกงงมากว่าทำไมมันถึงให้เรากดรับรางวัลเยอะจังแจกกล่องเหรอ อ๋อ ก็มานั่งนึก เราเล่นอีเวนต์แต่ว่าเราลืมกดรับรางวัลนะคะ เพราะว่าอีเวนต์ใน Dragon City มันเยอะมาก บางทีเล่น Divine Point ไปอะบางทีก็ไม่รู้นะว่า Divine Point อะมันเพิ่มไปแล้วนะคะ แล้วก็แบบได้ของรางวัลอะไรบ้างเนาะ ถึงแม้จะไม่ได้แบบซื้อของปลดล็อกอะไรก็เหอะ มันก็จะมาแจกในวันสุดท้ายอยู่ดีถ้าเราลืมนะคะ ก็เกมไม่ได้แบบว่าหายไปเหมือนเราแบบกดรับมังกรในวันที่เลยจากวันที่เป็น Heroic Race ไปนะ เกมมันก็ยังจะมีให้เรากดรับได้อยู่นะคะ เพราะว่าทรายเคยแบบไม่ได้กดรับรางวัลแบบมังกรอะหลายวันมากๆ ก็ยังมีตัวด้านขวานะคะ ที่อยู่แถวๆเนี้ยให้เรากดรับอยู่ โอเค เดี๋ยวเราไปกดรับรางวัลกันเสียงมันดังมากเลยเอาจริงๆ คือตอนนี้ในหูฟังแบบเสียงดังขอแอบหรี่เสียงก่อน ได้เยอะมาก 160,000เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ Divine Pass รอบใหม่ มังกรจะเป็นตัวอะไร ทำไมได้อาหาร3อันติดแล้วเนี่ย ได้ออฟมา Epic ออฟเยอะแยะมากมายนะคะ กดแบบเรื่อยๆเลย มาทุก Rarity อันนี้ได้ Joker Orb ด้วย L นะคะ 10 อัน หมดหรือยังอะเพชร5เพชรอีก10มี L ด้วยได้ตัวอะไร Switches Dragon อะไรก็ไม่รู้ไปอยู่ใน Storage แล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเนาะ Yeti Dragon แล้วก็ Divine Token จะบอกว่า Divine Token ครบ 500 ทรายจะอัพได้อีกเลเวลหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปอัพกันด้วยนะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นแผ่นโปรที่จะต้องปิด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 กว่าจะเข้าเกมได้นะ ก็จะแบบปิดเยอะมากทุกวันนี้ก็ชินแล้วแล้วก็กดไป รอบนี้ Divine Pass นะคะ รอบใหม่ เป็นอะไร ไหนมาดูกัน ก็ตอนแรกถ้ามาเนี่ย มันก็จะมีโปรลดเนาะ ปกติราคา 7 ไม่ใช่ 700 375 บาท มันก็จะลดแบบเนี้ย 300 บาทตลอดนะคะ ก็ลดประมาณเนี่ย อะไรเนี่ยไม่ใช่ดิ 7 วัน หลังจากที่อีเวนต์มานะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเนาะ อันนี้ผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่งมันก็เลยเหลือ 6 วันกับอีก 23 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้จะชื่อว่า Redemption Blade Dragon นะ มี skill เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ ทำไมตรงเข็มขัดนี่พยายามจะบอกสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า เราพยายามสังเกตว่า เอ๊ะ มันมีจุดที่บอกอะไรไหม ก็เป็นตัวใหม่ของฝั่ง ตระกูล Divine นะคะ Element 4ธาตุเนาะ เป็น L มีตั้งแต่ Legend War Light แล้วก็ Dark เอา Light กับ Dark มาคู่กันด้วยนะ ก็ตีกัน แล้วก็ผลิตอาหารได้ค่ะ อันนี้ เป็นอีกตระกูลหนึ่งนะคะ ที่มีความสามารถในการผลิตอาหารนอกจาก Vampire Corrupted แล้วก็ตัวไททันนะคะ นี้ก็เพิ่งตอบคอมเมนต์วันนี้ไปนะคะ ว่ามังกรตระกูลไหนผลิตอาหารได้ แล้วก็มีตัว High อันหนึ่ง High Occult Titan Dragon นะคะ ซึ่งเป็นตัว H ตัวเดียว เดี๋ยวซ้ายแปะคลิปด้านขวาให้อันนั้นอ่ะ สามารถผลิตได้เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในตระกูลไททัน แล้วเขาก็เอามาทำเป็นตัว H ด้วยนะ ประมาณนี้วันนี้มีตอบคำถามอันนี้ไปเพิ่มเติมนะคะ ก็ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ น้องที่ช่วยตอบคำถามแบบบางทีทรายอาจจะยังไม่เห็น การถามเข้ามานะคะ ก็จะมีแบบน้องๆที่ใจดีช่วยตอบคำถามคอมเมนต์แล้วบางทีละเอียดยิบละเอียดมากๆ บางทีทรายก็ไม่รู้มันเป็นความรู้ใหม่ก็ขอบคุณค่ะ ใครที่รู้อยู่นะคะ แล้วก็เห็นว่ามีเพื่อนมาถามอะไรเงี้ยก็ช่วยกันตอบคอมเมนต์ได้นะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ยังมีคอมเมนต์น่ารักน่ารักช่วยกันอย่างนี้อยู่เนาะเล่นไปด้วยกันค่ะ โอเค Divine Pass รอบนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากมังกรใหม่แล้วก็ของที่ได้มันก็เหมือนเดิมถ้าเราเสียตังค์เราก็จะ active นะคะ เดี๋ยวอันนี้ไปดู คลิปที่ทรายเคย active ตัว Divine Point Divine of Habitat เนาะรอบนี้เข้ามาก็ได้ของรางวัลเลยอันนึง ทำไมล่ะ เดี๋ยวนะ มันกดได้เลยปะ เดี๋ยวนะ point มันถึงตั้งแต่เมื่อไหร่อะเข้ามาก็คือได้ตัว E เลยทันทีเนาะโอ้มันเซตตั้งแต่ศูนย์ไม่ได้สังเกตเลยก็คือเข้ามาก็ได้1รางวัล จะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยของรางวัลมันจะเยอะเนาะถ้าใครปลดล็อกอันนี้คร่าวๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่ปลดล็อกสิ่งที่เหมือนกันอะ point เท่ากันสมมุติว่าเราแบบทำ point ทำ goal ตามนี้เนาะคะแนนพวก Divine Point สะสมไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดก็มีสิทธิ์ได้โอกาสแบบเปิด VIP Chest เหมือนกันนะคะ ซึ่ง VIP Chest มันก็รวบรวมมังกรที่แบบดูพรีเมียมมีไททันด้วยนะ L L ทุกตัวเลยไม่มีอาหารผสมด้วย ไม่มีตกเคสอาหารนะคะ ก็มี L หลายตระกูลรวมๆกัน แล้วก็เนี่ยตะกี้ไททัน มีแวมไพร์บ้างไหม รูปไม่ค่อยโหลดเลย วันนี้เน็ตช้าช้า ไม่มีแวมไพร์แต่จะมีบางตัวที่มี skill นะคะ อย่าง Jumping Dragon เนาะ แล้วก็ตะกี้ไททันซึ่งมีพลังบล็อกนะคะ อันนั้นก็เป็นตามตระกูลอยู่แล้ว แล้วก็ L ตัวอื่นเดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันเนาะ แต่ไม่ได้มีไททันทุกตัวนะคะ ก็จะมี Metal Terra 4แต่ว่าอันนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราไม่เสียตังค์อะไม่ unlock ไม่อะไรเงี้ย ก็ท้ายที่สุดก็มีโอกาสได้ VIP chest เหมือนกัน แต่แค่ข้างบนเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ได้รางวัลถี่มากกว่าเวลาที่เราแบบทะลุ point ไปเรื่อยๆอะอันนี้ก็เป็นความต่างนะคะ รอบนี้เดี๋ยวนะตะกี้ชื่ออะไรนะ Divine Pass รอบนี้ชื่อ Redemption มันก็จะไป sync กับตรงนี้ ตัว Divine of Habitat นะคะ เป็น Habitat ที่มีความสามารถพิเศษ มันคล้ายกับ Rainbow Habitat จำกันได้ไหม ก็คือเราสามารถใส่มังกรธาตุอะไรก็ได้แต่ตัว Habitat เนี้ยมันมีความพิเศษคือมันสามารถผลิต orb ให้เราได้ ยิ่งถ้าเราซื้อโปร Activate มันก็จะทุกๆ 24 ชั่วโมง มันก็จะผลิต orb มาแจกเราแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ Activate นะคะ ก็เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง อันนี้ทรายก็ได้เพราะว่ามันเปลี่ยน season อ่ะก็จะได้มาหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้ได้ตัว orb ที่เป็น Rarity Very Rare นะคะ จะเป็น Little Red Riding Hood มังกรหนูน้อยหมวกแดงนั่นแหละ แล้วก็มีตัวที่เป็นที่ชื่อว่า Pinata Dragon เป็น Rarity E นะคะ แล้วก็ตัวนี้ทรายมีอยู่แล้วนะคะ ชื่อ Envious Vampire เดี๋ยวไปแปะคลิปด้านขวาให้ตัวนี้เป็นแวมไพร์ตัวที่ 2 นะคะ แล้วก็มี skill การต่อสู้อะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตรงนั้นก็อันนี้ก็ Rarity L นะคะ ส่วนใหญ่มันก็จะสุ่มว่า Very Rare มี E แล้วก็มี E ก็คือ Epic เนาะ แล้วก็ L นะคะ ผสมแบบสุ่มมาให้เราอย่างละ 5 5 5 อะไรอย่างงี้ อันนี้เดือนละครั้งถ้าไม่ activate แล้วก็ Habitat มันก็จะเก่าๆเนาะ ตอนนี้ทรายสามารถอัปเกรด Habitat ได้แล้วจาก 2 เป็น 3 พออัปเกรดเนี่ยอะไรเปลี่ยนไปบ้างก็ใส่มังกรได้เพิ่มอีก 2 ตัวจาก 6 เป็น 8 นะคะ บวกไปแล้วก็จุมังกร เอ้ยไม่ใช่จุมังกร จุตัวทองนะคะ จาก 300,000 เป็น 100,000 ไม่ใช่สิ 300,000 บวกกับ 100,000 ก็เป็นอีก 400,000 นะคะ แล้วก็ได้ค่า XP มาอีก 500 ก็จะจุมังกรได้มากขึ้นแหละ ก็ตะกี้ที่กดรับไปนะคะ ตัวโทเค็นมันใช้แบบนี้แค่นั้นเลย แล้วก็ความดีก็คืออัพแล้วไม่ต้องรอ อัพได้เลยทันทีจบแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว Rainbow เนี่ย Rainbow ยังต้องมีการแบบรอมันแบบสร้างขึ้นมาเนาะประมาณนั้น ส่วนอันอื่นๆก็คือรอปกติ อันนี้ก็เก็บอาหารเก็บอะไรไป เดี๋ยวนะ ตอนนี้ไม่มีเกาะอีเวนต์เลยเหรอ เอ้า เฮ้ย วันนี้ไม่มีอีเวนต์เหรอ แปลก วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 24 มันต้องมีสิ อ๋อ อีเวนต์เพิ่งจบไป ต้องมีอีเวนต์ mass นะ แต่ว่าเกาะไม่ขึ้น เกมอาจจะแบบยังโหลดอยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไม่เก็บทองแล้วกัน เผื่อแบบ จะมา อันนี้ก็มาเปิดกล่องอันนี้กันนะคะทรายมีอธิบายอีเวนต์ตัวที่ชื่อ Power of Dryad ไปแล้วเนาะ ก็เก็บพวกคริสตัลทั้งหลายแหละนะคะ เพื่อที่จะ พิชิตของในแต่ละ step เนาะ ของรางวัลค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็อันนี้ จะได้ Rainbow Token ไปเลย 250 ใส่ไปเล่นอีเวนต์มานิดๆหน่อยๆอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าจะได้เพชรเพิ่มอีกกี่เม็ด Rainbow Habitat 250 เพชรได้ 3 ก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าตะกี้ เดี๋ยวนะ ได้ปูไหน ฟึบ ตะกี้มันก็มีสุ่มนะคะ ตั้งแต่แบบ3ถึง50เนาะ ก็ยังเยอะ เยอะมั้งด้านสุดท้ายด้วย มันต่ำสุด นึกว่า1ต่ำสุด เอาไม่เป็นไร แล้วก็อันอื่นๆก็ไปสะสมกันเนาะ อันนี้เหลือเวลาอีเวนต์อีก10วัน 22 ชั่วโมงนะคะ ไป เข้าไปเปิดกล่อง เปิดทุกอย่างอะวันนี้แบบ เข้ามาก็เนี่ยชอบลืมอันนี้สุดแหละ Treasure Shop มีของรางวัลฟรีนะคะสำหรับใครที่มีคาดเบต้าเนาะ มันไม่ได้มีทุก Account นะคะ เหลืออีก 34 นาทีค่อยเก็บ แอบรีเกมได้ไหมอะทำไม <laughs> ตัวแมสไม่มา เดี๋ยวปิดเปิดใหม่ก่อนเนาะ เดี๋ยวมานะคะ โอเค ซ้ายเข้ามาใหม่แล้ว รอบนี้เกาะขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รอให้เกาะขึ้นในเวลาที่เราเก็บพวกเหรียญมันไม่ได้เหรียญไง มันจะแบบขาดทุนนิดนึง โอ้ แล้วก็ยังไม่ได้ปลูกอาหารแบบเป็นโปรปกติเลย จำได้ไหมว่าการเลือกอาหารนะคะ แพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจมันไม่เหมือนกันเนาะ คราวนี้เดี๋ยวไปดูคลิปนะนะคะ ที่เคยอธิบายว่ามันมีช่วงเวลาที่ เล่นอีเวนต์ไหนควรปลูกอาหารเท่าไหร่ แต่ว่ารอบที่แล้วอะเลือกเป็น Heroic Race ไว้ไง ดอกบลูเบล แล้วก็ลืมปลูก เดี๋ยวไปปลูกกัน อ่ะ skip tutorial สักหน่อย ปึ๊บ กดเคลมไป อันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะคะ ไหนมาดูซิ มีอะไรที่น่าสนใจไหม เส้นไหน ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นที่แบบ เป็นแบบมังกร ที่ไม่ค่อยได้ปลดล็อกนั่นแหละ มันจะมีของแต่ละเส้นแล้วดีนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีราคาในการเดินแต่ละ node เยอะเหมือนกัน อยากเก็บ กล่องเฮดจังเลย เดี๋ยวดูซิ เวลา 10 วัน 23 ชั่วโมง โอ๊ย เหลือแร่ อาจจะวิ่งเส้นนี้อย่างเดียวเลย ปึ๊บ มีเส้นไหนที่น่าสนใจ มันก็จะมีเส้นที่แบบว่ารอปลดล็อกตามเวลานะคะ อันนี้ก็ลองไปไล่ดูเนาะ เทคนิคของการเล่นตัวแมสนะคะ ที่เคยอธิบายไว้ก็คร่าวๆก็คือโฟกัสเส้นที่เราอยากได้ แล้วก็โฟกัสไปเส้นนั้นเส้นเดียวเลยเนาะ เพราะบางทีอะ เหรียญมันไม่พอ ถ้าเราจะเก็บสายฟรีอะไรเงี้ย เราต้องเก็บ3เวลาให้ครบนะคะ อันนี้เวลาอีเวนต์เดี๋ยวซ้ายแปะคลิปด้านขวาให้อีกอันนึงว่าควรจะเก็บในช่วงเวลาเท่าไหร่บ้างเพื่อให้มันเต็มเนาะ คราวนี้ถ้าแบบสายฟรีจริงๆมันต้องขยันเก็บหน่อยใน3เวลาที่ทรายบอกนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นกันเนาะ อันนี้ก็โฟกัสไปเส้นนั้นเลย บางทีมันเปลืองไง ถ้าเราแบบเราจะแบบไปหลายๆเส้นอะไรเงี้ย ไม่งั้นก็ต้องเติมแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งทรายแบบไม่ค่อยจะมาเติมเหรียญอะไรพวกนี้อยู่แล้ว ถ้าแบบมันไม่จำเป็นแล้วแบบอยากได้จริงๆอะนะ บางทีบาง ครั้งก็นะ เราเล่นฟรีมันไปได้ค่ะ แต่อาจจะต้องขยันเล่นกว่า แบบ เขาเรียกอะไร ขยันเก็บขยันเข้ามาบ่อยๆนะคะ แล้วก็นั่นแหละ แบบมันจะได้ไม่เปลือง เพราะบางทีมันก็แพงอะ ใส่ไม่ค่อยแบบจ่ายอะไรงี้เท่าไหร่นะ น้อย แต่ถ้าคุ้มค่าเราก็อยากได้จริงๆ อันนี้ก็จัดไปนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากได้แค่ไหน จบแล้วหมดแล้วเนี่ย เส้นพวกนี้มันจะแพงอะ ถ้าเราแบบอยากไปเส้นที่มันดูแบบของมันดี มันก็จะแต่ละโหนดเนี่ยแพงละ เห็นปะ แค่แบบเดินมาประมาณ2โหนดก็แบบ โอ๊ย โหนดที่3 450 แล้วอะ ต่อไปก็คือเพิ่มเรื่อยๆ จนถึงประมาณเนี้ย ก็ประมาณหลัก 3,000 อะ ก็เลยถึงบอกว่าเรา ถ้าวิ่งเส้นไหนอะ บางทีก็เส้นนั้นเส้นเดียวไปเลยนะคะ ไซรอ Event Puzzle เพราะว่ามันจะมี Ultimate Soul Dragon นะคะ อันนี้ก็รอกันไป อันนี้มาเมื่อไหร่นะ ปึ๊บ นี่ ตัวนี้นะคะ ที่เป็นตัวที่เก่าขวัญ สามารถที่จะ มีพลังอติ ไม่ใช่ Ultimate Soul มันค่อนข้างน่าสนใจตรงธาตุมันนะคะ ตามที่ Review เนาะ มีความแบบ มี skill ด้วย เดี๋ยวไปดูแว็บหนึ่งก่อน ว่าทำไม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มันอยู่เส้นนี้ เข้าไปดูตรงนี้ได้นะคะ Ultimate Soul อยู่ที่นี่ ไม่ได้มี skill พูดผิดก็คือเป็นตัว Mystical ซึ่งมีความแข็งแกร่งมากกว่า L Rarity L ธรรมดานะคะ ก็คือมันเป็น Rarity L นี่แหละ แต่ว่ามันมีพลังที่มากกว่าทั่วไปบวกกับ Element หรือว่าธาตุธงหน้าเนี่ยเป็น Ancient World ซึ่งตีคูณ2 แบบเขาตีมาเราตั้งรับได้ เพราะว่ามันไม่ตีคริเนาะ ส่วนเราก็จะตีชาวบ้านด้วยธาตุ Ancient World แบบ ไม่ได้2คูณ2เหมือนกัน แต่ว่ามันมีความดีตรงที่เราเอาไว้ตั้งรับได้นะคะ แล้วก็ใช้สับธาตุหลังในการตี อันนี้ก็เป็นความสามารถของตัวที่มี Ancient World เป็นธงหน้าเนาะ บวกกับ Mystical น่าสนใจมากๆนะคะ ตัวนี้ จบ รอ Event Puzzle นะ ซึ่งมาในวันที่ 25 ก็คือพรุ่งนี้ 6 โมงทุกคน รอ ไป เดี๋ยวเราไปปลุกอาหารกัน วันนี้ธีมก็คือมากดกดกดนู่นนี่นั่นนะคะ มาสะสางเกาะนิดนึงอย่างที่บอก พอเราเล่น Heroic Race อะเราต้อง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในการเลือกโปรอาหาร พอ Heroic ก็ต้องเลือกบูเบล แล้วพออีเวนต์จบก็มาเลือกโปรอาหารที่คุ้นเคย มันก็ต้องกดทีละหลังอะ มันมีความแบบนะ ต้องลำบากตรงนี้นิดนึง ทีละอัน แล้วบางทีไม่รู้ว่ากด ทุกแบบ ฟู้ดฟาร์มหรือยัง ก็ต้องค่อยๆจิ้ม ไม่งั้นเดี๋ยวแบบขาดทุน แบบบางบ้านก็แบบยังไม่ได้ผลิตอะไรเงี้ย กดไม่โดนเลย ปึ๊บ กดไป ถ้าบ้านไหนแบบเราไม่ได้กดผลิตอาหารนะ มันจะเป็นรูปเหมือนแบบ เหมือนนอนหลับอ่ะ อันนี้ก็สังเกตได้ บางทีก็หาไม่เจอหรอก เพราะมันอยู่ติดกัน ส่วนใหญ่ปลูกติดกัน เพราะว่า มันจะได้ประหยัดพื้นที่นะคะ ชาว Dragon City ที่เล่นมานานเรารู้ดีนะ เพราะว่า ปลูกเพื่อให้มันแบบวางๆติดๆกันเพื่อให้มันลดพื้นที่มากที่สุดนะ แต่มันต้องมีครบทุกหลัง อ่ะ ครบแล้ว ไล่กดแบบนี้แหละ โอเค จบแล้ว ส่วน อันนี้ เก็บได้ตามอีเวนท์ทั่วไป ตามที่บอกนะคะ แล้วก็มีใน Dragon TV ด้วย ไม่รู้ว่าปัญหา Dragon TV ที่มีบางคนคอมเมนต์ว่าดู Dragon TV ไม่ได้ แบบ ถ้าไม่ใช่กรณีผู้เล่นใหม่นะ เพราะว่าถ้าผู้เล่นใหม่อะถ้าไม่ถึง 30 วันอะเขาจะยังไม่ให้ดู Dragon TV แต่ผู้เล่นเก่าอะมี report เหมือนกันว่า ทำไมดู Dragon TV ไม่ได้ทรายเคยเจอปัญหาหนึ่งก็คือเวลาที่มัน next ไปเรื่อยๆอะมันจะโหลดวิดีโอไม่ทันนะคะ มันก็จะแบบหมุนๆๆๆที่ตัวปุ่มนี้ทรายก็วิธีปิด ทำวิธีแบบปิดเกมไป แล้วก็เข้ามาใหม่ แต่ว่าบางทีมันก็ช้าเหมือนกัน ก็เลยคิดว่ามันเป็นเพราะเซิร์ฟเวอร์เกมเหมือนแบบ run วิดีโอให้เราดูไม่ทัน ก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ แบบ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ่อยสำหรับ Dragon TV ที่ทรายเจอในช่วงนี้ แล้วก็เจอบ่อยๆจะเป็นปัญหานี้มากกว่านะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ แบบคุยเรื่อยเปื่อยแล้วก็มาช่วยกันเปิดกล่องเนาะ มีใครเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ น่าจะหมดแล้วนะ มีอะไรอีก ก็ตั้งใจว่ามาอัพ ดีวีน ย้ายตัวไหนมาดีไหม ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด ตัวพรีเมียมทั้งนั้นจะอยู่ที่ดีวีน Habitat นะคะ ไป ส่วนอีเวนต์อื่นๆก็ รอ ปึ๊บ โอเคค่ะ วันนี้ก็จากไปด้วยน้องอะไรเนี่ย Hurricane Dragon นะ อ่ะ แล้วก็ พาไปที่ Ultimate อย่าลืมกันนะ ไปที่ Puzzle Event นะคะ วันพรุ่งนี้ถ้าใครอยากได้ตัว Ultimate Soul Dragon เนาะ ถ้าดีงามสวยงาม แล้วก็เป็นตระกูลเด่นตระกูลดังก็คือ Mystical ค่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ